สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover ครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูลโซเราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกม Dark Souls ภาคที่ สาม นะครับ แล้วก็แนวทางเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ สำหรับ episode นี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของ ดี แอล ซี Ash of Ariandel แล้วนะครับ จากตอนที่แล้วเราเดินทางผ่าน map Snowy Mountain Pass มานะครับ แล้วก็เปิดทางลับขึ้นมายังโบสถ์ของ Sister Friede แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลุย area ที่เหลือแล้วก็สู้กับบอส Sister Friede หลังจากที่เราเปิด shortcut ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาบนโบสถ์แล้วเนี่ย ตอนนี้น้องจิตรกรที่เราเคยช่วยที่ Colvian Settlement นะครับ น้องจะย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ละ ข้างบน ก่อนหน้านี้น้องจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ คือเราไปช่วยมา น้องก็นั่งดูว่าภาพ canvas อยู่แต่ยังไม่ได้วาด
Thou art ash, thou hast a pact made with, so I wish, behold its side, it's to be a but fair.
น้องต้องการ จะวาดภาพเพื่อสร้าง
I wish of one day, that's why I,
โลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมานะครับ
I wish of one that.
แต่ว่าจะวาดได้เนี่ยต้องต้องเห็นเปลวไฟก่อนนะครับ น้องก็จะให้เราไปจุดไฟขึ้นมานะครับ ส่วน Sister Friede ก็จะไล่เรากลับอย่างเดียวเลย บอกว่าอย่ามายุ่งกับโลกนี้
Leave us, thou art.
นี่นะครับ เดี๋ยวนั่งพักนิดนึงเพื่อโหลดจำนวนลูกธนู เพราะตอนที่แล้วใช้ธนูไปเยอะเลย นี่ก็ลงมาตรง shortcut ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเปิดห้องบอส จะมีสวิตช์เปิดห้องบอสอยู่ข้างล่าง ตรงจุดนี้นะครับ ให้พก torch ติดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้แมงวันมันทำให้เราติดสถานะ Bloodlust ได้นะครับ แล้วก็ถ้าติดขึ้นมาก็ใช้ torch ช่วยได้นะครับ เปลี่ยนมาถือ torch แล้วค่า Bloodlust มันจะหายนะครับ ตรงนี้ก็จัดการให้หมด เล็งลูกตาครับ มันจะทีเดียวตายเลย แต่บางตัว อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแหวนแมวเลย เอ้ย แหวนเดี่ยว ใส่อยู่แล้วนี่มาระวังนะครับ มันไอ้ที่มันพ่นมาทำให้เราติดบัตรลัด มีเยอะครับ แล้วก็ถ้ายิงจากข้างบนได้ก็เก็บให้เยอะที่สุดก่อน ลงไปจะได้ไม่เหนื่อยมาก เล็งลูกตาครับ ถ้าโดนตามันทีเดียวมันตายเลย ตรงนี้อีก ตัวไหนเล็งตาได้ก็ยิงไปทีเดียวตาย แต่พวกนี้ต้องไปเล็งข้างล่าง ดูว่าตัวไหนเราเล็งตาได้ นี่เล็งตาแต่ว่าไม่ตาย เพราะว่า อยู่ไกล โอเค ตายละ นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง มันยิงผ่านตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้นะ ยิงผ่านรูนี้ได้ด้วย เจ๋ง จะมีกำแพงลับที่จะลงไปชั้นล่างอยู่ครับ ไม่ต้องโดดลงไป โดดลงไปเจ็บ อยู่ตรงนี้ เก็บไอ้พวกนี้ก่อน เก็บตัวไหนจากข้างบนได้ก็เก็บไปก่อนครับ จะได้ ข้างล่าง ตอนลงไปข้างล่างจะได้ไม่เยอะ ไม่ถึง ระวังร่วงนะครับ มองซ้ายมองขวา ตัวนี้ได้ตัว ติดไอ้นี่อีก โอเค ที่เหลือก็ไปเก็บข้างล่างครับ ต้องเอี้ยวตาหลบด้วย ขวานี่จะมีตัวนึงนะครับ มีอีกเพียบเลย เล็งตา ใจเย็นๆนะ มีเยอะครับ วายบินมาละตัวหนึ่ง บินมาตอนไหนไม่รู้เลย ค่อยๆกระดึบไป ดูดีๆนะครับ มีตัวไหนบินมาหาเราหรือเปล่า ในนี้จะมีชุดเกราะของเซอร์วิลเฮมให้เก็บด้วยนะครับ คนที่เรา เคยเจอที่ คอเวียนเซตเทิลเมนต์ ไปโดนตัวนู้น เก็บของ ตรงนี้จะเป็น Blood Gem ส่วนชุดของเซอร์วิลเฮมจะอยู่ตรงนู้น ขาวๆ เรื่องตานะ น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับชุดเกราะของเซอร์วิลเฮม แล้วก็ สวิตช์เปิดห้องบอสอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องบอสก็จะอยู่ตรง ที่ Sister Friede นั่งอยู่ ข้ามไปเลยนะครับ cutscene จะได้ไม่เสียเวลา ทีนี้ก่อนไปปราบบอส Sister Friede นะครับ ให้มาตรงนี้ก่อน ยังมีพื้นที่ที่เรายังไม่ได้สำรวจ เป็นชั้นบนของ ห้องบอส ห้องบอสแชมเปี้ยนกับหมาป่ายักษ์ ก็จะเป็นเหมือนเป็นจุด ประลองนะครับ นี้ให้เปลี่ยนเป็นแหวนแมว เดี๋ยวต้อง กระโดด ค่อยๆลง อันนี้ต้องลงแบบใจเย็นๆเลยนะครับ เล็งดีๆ อันนี้เกือบหล่น มาตรงนี้นะครับ นี่ เล็งให้แม่นๆ แล้วก็ หย่อนตัวลงไป ตรงนี้ ตรงนี้จะมีเทคนิคนิดนึงคือให้กลิ้ง เพราะว่าถ้าไปถลายตัวลงบางทีมันจะเลยนะครับ กลิ้งมาอย่างนี้ อ่า ใจเย็นๆค่อยๆลง เดี๋ยวจะได้เจอกับ เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะครับ เป็น Pyromancer ชื่ออะไรนะ วี วีวิทลีวีลิทอะไรสักอย่างชื่อประมาณนี้ครับ อันนี้จะได้ Pyromancer Parting Flame แล้วก็ Homeward Bone เอาให้กลับบ้านเพราะไม่มีทางกลับ เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนแป๊บหนึ่ง อ๋อแหวนอันไหนดี แหวนกลิ้งแล้วกันนะครับ แล้วก็บัฟรอเลยครับ อันนี้ต้องอยู่ในร่าง Ember ด้วยนะครับ ถึงจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้ โอเค รีวิท <laughs> ชื่อรีวิท อ่า จะได้ เวท Pyromancer อันนี้มาด้วยนะครับ Floating Chaos โอเค ทีนี้ ดี แอล ซี ทุกอย่างก็สำรวจอะไรหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ปราบบอส ก็กดใช้ Homeward Bone ที่เก็บมาเมื่อกี้ เดี๋ยวกลับไปเตรียมตัวกันที่ Firelink Shrine นะครับ มันไม่มีทางกลับทางอื่นนะครับ เขาเลยทิ้ง Homeward Bone ไว้ให้ น่าจะอัพได้แค่เลเวล เดียว
Ashen One for the link. Very well, then touch take not.
อัพอะไรดี
Is adorned with
เลือดหรือว่า
manifestation,
อ๋อ endurance
elusive
ไม่รู้จะอัพอะไรครับ อัพมันก็ขึ้นนิดเดียว เหลือเลือดแล้วกัน
retreating into the darkness.
ขึ้นมาแค่สิบเก้า
Ashen One.
โอเค แล้วก็ไปลุยบอสกันครับ คราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อ กระดาษไฟฟ้าติดไว้หน่อย จะได้ไปช่วยบัฟ
Ah, ha.
อันพอ เอ่อ อันนี้ด้วย
Ashen One.
ไอเรนเดลแชปเปลนะครับ สำหรับบอส Sister Friede นะครับ ก็เป็นตัวที่ยากต้นๆตัวหนึ่งในในเกม Dark Souls 3 นี่นะครับ สามารถเรียก เอ็น พี ซี ลุงเกลมาช่วยได้นะครับ แต่ว่า ลุงแกตอนมาช่วยเรานี่แบบห่วยแตกมาก ตอนเป็นบอสก็เก่งใช่ ลุงแกแบบ ผมว่าแกช่วยอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ แถมการเรียกแกมาเนี่ยทำให้บอสแบบอึดขึ้นด้วย เนี่ยครับทรายของลุงเกลอยู่ตรงนี้ บางทีแกก็ตายไประหว่างทาง ตายตั้งแต่เฟสสองอะไรเงี้ย ทิ้งให้เราเผชิญชะตากรรม
Leave us be. Thou art the Lord of Lords.
เจก็ยัง ไล่เราต่อไป เตรียมของนิดนึง อันนี้ อันนี้ พกอันนี้ติดไว้นิดนึง แล้วก็แหวน เดี๋ยวเปลี่ยนแหวนหน่อยแล้วกันครับ เพิ่มพลังโจมตีหน่อย นี่เพิ่มสเต็ง อันนี้ผมไม่ใช้ดีกว่า เพราะเลือดผมไม่ค่อยเต็ม เลือดผมจะโดนตีอยู่ตลอดเวลา แหวนอันนี้แล้วกัน เพิ่ม critical เอ่อ แหวน Hunter นะครับ เพิ่มเด็กจะได้ตีแรงขึ้น แล้วก็ อันนี้ทำให้ ตีเป็นสายฟ้าแรงขึ้น แต่น้ำหนักเกิน เดี๋ยวเอาทอสออกก่อน ว่าผมเอาอันนี้ออกด้วยดีกว่า โอเคครับ บอสใหญ่ของ ดี แอล ซี Ash of Ariandel นะครับ Sister Friede กับหลวงพ่อนะครับ ลงมาก็จะเจอหลวงพ่อกำลังกินมาม่าอยู่ <laughs> อันนี้คือชามมาม่า โอเค cutscene ข้ามไปเลยนะครับ phase แรกก็จะเจอเจฟฟีดีคนเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวตอน phase สองหลวงพ่อแกจะมาแจมปึ๊บปึ๊บเอาไงเจ๊เอาไง มีท่าลุงแกมันในบัตรบอลครับ เออ one two ปึ๊บ ไปไหน ไปไหน ขอแทงหลังหน่อย เออ หนึ่ง สอง อุ้ย มองไม่เห็น เอาไงเจ๊เอาไง ไปไหน แทงหลังหน่อย ปึ๊บโอเค เฟสสองก็จะมีหลวงพ่อมาแจมนะครับ เออ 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 สองทีพอ เดี๋ยวโดนเจ๊ให้นั่นไง เจ๊จะฮิวให้หลวงพ่อครับ ไม่ให้ฮิว โอ้ น้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้ย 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 น้ำแข็ง น้ำแข็ง ระเบิด โอ้ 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 โอ้ไม่กล้าเข้าเจ๊อยู่ ระเบิด ระเบิด เอ้ย ไม่ระเบิด เฮ้ย เดี๋ยวน้ำแข็ง น้ำแข็ง โอ้โห เกือบ อืม เออ โอเค จะได้ Titanite Slab ด้วยนะครับ แล้วก็แต่ยังเหลือ เจอยู่อีกหนึ่งเฟส ซึ่งนรกมาก อ่ะ เจลุกขึ้นมา ขอแทงหลังฟรีทีนึง ฮึบ หนึ่ง สอง สองทีพอ ฮึบ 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 หนึ่ง สอง ฮึบ โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ไปไหน ไปไหน ขอแทงหลังหน่อย ฮึบ หนึ่ง สอง สองทีพอ โอ้ย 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 ถอดไว้อีกแล้ว โอ้ย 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 เจ๊ โหดเกิน โอ้ย เดี๋ยว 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 อื้อหือ เกือบ เกือบ อุ้ย อืม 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 เจ๊มันโหดมาก เฮ้ย แทงหลังพลาด โอ้ย ยังไง ยังไง ยังไงครับ โอ้ย โอ้ย ไม่กล้าเข้า อืม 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 โอ้ย คือไม่สามารถบรรยายอะไรได้ครับระหว่างสู้กับเจ๊กันเนี่ย ต้องใช้สมาธิมาก อ่า อันนี้จะเป็นบอนไฟไป ดี แอล ซี Ring City นะครับ ไปที่ Drake Keep ส่วนบอนไฟหลักประจำห้องบอสก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค นั่งพักนิดนึง อ๋อ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นไปคุยกับน้อง จิตรกรนะครับ ก็จะมีบทสนทนาเปลี่ยนไปนะครับ เหมือนตอนนี้เราได้ทำให้ กองไฟเกิด
Those who aren't kin to fire
เกิดขึ้นนะครับ ใน
cannot paint a world.
ในโลก Paint World of Ariandel เนี่ย
Those absorbed by fire must not. Don't worry. I haven't forgotten, Mother.
นี่คือแม่ของน้องเนี่ย
I can hear the fire crackle, and soon
ได้ยินเสียง
I will see it.
ประทัดไฟ พลุอะไรประมาณนี้นะครับ
My thanks, Ashen One. I will finish the painting of a cold so that...
ก็บทสนทนาจะ
My thanks, I will of a cold so that it might make a home for someone.
ประมาณว่าขอบคุณ ที่เรา ทำให้ไฟเกิดขึ้นนะครับ น้องจะได้วาดภาพ น้องต้องเห็นไฟก่อนถึงจะได้วาดภาพ
My thanks, Ash, I will of a cold so that...
แล้วก็ ยังจำ เอ็น พี ซี Corvian ที่ผมเคยบอกตอน น่าจะตอน episode ตอนที่หนึ่งหรือตอนที่สองของ ดี แอล ซี เนี่ยแหละครับ ที่เคยบอกว่า อย่าไปฆ่าเขา ไปหาเขาก็จะได้ไอ้นี่นะครับ ได้ Titanite Slab อีกอันหนึ่ง ไปที่ Corvian Settlement ในส่วนของ ดี แอล ซี Ash of Ariandel ก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวตอนไป ดี แอล ซี Ring City จะมี ลุงเกลตามไปด้วย เมื่อกี้ลุงเกลเราก็ไม่ได้เรียกมาช่วยสู้ เรียกมาแล้วยากกว่าเดิม อ๋อ ผมจะหมุนทำไม ไม่ต้องฆ่าก็ได้เนาะ เขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เขาไปยืนดูเหมือนกับว่าไฟที่ลุกโชติช่วงขึ้นใน ในโลกของอาเรียนเดลนะครับ นี่ยืนมองด้วยความฟิน
Oh, my, thank you.
ขอบคุณเราด้วยนะครับ
I can hear the crackling from here. The sound of my home. The painting of Ariandel.
ได้ให้ Titanite Slab มาอีกหนึ่งอัน
When the world rots, we set it afire. It's the one.
ก็ถ้าใครชอบเรื่อง lore เรื่องเนื้อเรื่องก็ลอง
When the world it's
มา อ่านดูนะครับ ก็จะจบลงเท่านี้นะครับสำหรับ ดี แอล ซี Ash of Ariandel นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สามารถ เล่นตามได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวตอนถัดไปก็คงจะเป็นการลง ดี แอล ซี Ring City นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ